นะครับ อันนี้เป็นมะแฮะ ถั่วแฮะ อันนี้จะเป็น อันนี้ไปเลี้ยงครั่งได้นะ ครั่งอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปเก็บหมดเลยก็ได้ อันนี้ถั่วแฮะ
มันแห้งมาก
แห้ง อันนี้กับลาบลำมาก อันนี้เอามาเก็บมะแฮะ ถั่วแฮะ อันนี้สามารถสร้างมูลค่าได้ ถ้าบ่เจื้อลองไปค้นใน YouTube เลย อันนี้สามารถปล่อยครั่งได้นะ ตอนนี้
มันอ่อนๆ กินกับ
เออ ตอนนั้นอ่อนๆ
เมี่ยง
เออ กินได้หมดแล้ว แล้วก็เอาไปคั่วก็ได้
เขากินกับลาบหรือเปล่าอันนี้
ใช่ ใช่ เราก็ลืมถามว่าบ้านใครมีเนาะ นี่ลักษณะใบมันนี่ อีสานก็มีเนาะ
มีครับ
บ้านเธออยู่บ้านไหนก็
เชียงรายค่ะ
เชียงรายก็มี
ชอบเอาแบบอันอ่อนๆ มันไปกินกับเมี่ยง ทำเมี่ยงกิน
เนาะ โชคดีมากเลย เด็ด
นี่อาจารย์จะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
ไปหว่าน เขาเลี้ยงผึ้ง เออ เลี้ยงนี่กันนะ เลี้ยงครั่งนะ เนี่ย ประมาณเนี่ย ครั่งติดดีขนาดเลยเนี่ย ถ้าหนึ่งต้นได้ 1 กิโลก็ได้ 100 แล้วครับ โอ้ เมื่อวานเปิ้นก็มีวิจัยกันทำนะ ครั่ง เปรียบเทียบกับอะไรนะ เปรียบเทียบกับต้นสา